สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายรัมโบ้ในเกม Last Day on Earth นะครับ เปิดตัวที่ถิ่นฐานสองเลยนะ ไม่ใช่อะไรครับ ไม่ได้พาไปลุยหรอก เห็นไหม ตรงบริเวณหน้ารถ มันอัปเดตมามันก็เพิ่มอะไรมา ค่อนข้างมุ้งมิ้งเกินอ่ะ ดูดิ เพิ่มเอ่อเป็ดเหลืองอ่ะ เป็ดน้อยที่เอาไว้ลอยในอ่างน้ำอะไรแบบนี้ เอ่อ แล้วก็ ตัวกิจกรรมนะครับ จากตอนแรกวันนี้วันที่สิบเจ็ดอ่ะ มันจะเป็นกิจกรรมล่าขยะครั้งใหญ่ใช่ไหม หลังจากเราอัปเดตมันก็จะเป็นอันนี้แทนเลย โชว์ของเล็บพระคอน อีเวนต์ก็มีทั้งหมดหกวันเนาะ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบบ่ายโมงแล้ว เพิ่งกลับมาจากเอ่อเหลาตัวกงเรือ ก็แจกตามนี้ลูกซอง แต่งเหมือนที่ผมใช้เลยเห็นไหม <laughs> แล้วก็ชิ้นส่วนโรงงานนะครับ ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด แจกลูกหมาล็อตไวเลอร์นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นลูกหมาสามดาวไหมนะ ระดับสามอะ แต่แจกสองตัวแล้วก็เป็นกล่อง แจกบัตรม่วง แล้วก็สุดท้ายเป็น slot machine พังนะครับ อืม ไป เขาบอกว่าให้กลับบ้านครับ หืม คุยกับจอรีเออร์นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจัดของแป๊บนึงเนาะ อืม ผมว่าเดี๋ยวจะเอา ท่อเนี่ยครับ ไปสักสองเนาะ อืม อาวุธ เอาลูกซองหนึ่ง เอ็ม สิบหก หนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาปืนพกไปหนึ่ง ใช้เป็นปืน ปืนพกก่อนก็แล้วกันเนาะ ผมก็เตรียมตัวไปประมาณนี้แหละครับ แต่มันออกแหลกๆนิดนึงนะ ผมบอกก่อน ตั้งแต่อัปเดตเข้ามา อันนี้ที่ผมถ่ายให้ดูก็จะได้ดูเนาะ เวลาเขา คราฟของหรือว่าทำของแต่ละอย่างเขาทำยังไงกันบ้างนะ มันใช้ประมาณเอ่อเจ็ดก้อนอ่ะเจ็ด ไม้สิบแผ่นจะได้ยี่สิบก้อนพอดีเลยถ่านอ่ะ แต่ใส่ไปแปดก่อนครับเผื่อเอาไว้ เกมเปลี่ยนอย่างเงี้ยผมเองก็ จริงๆอ่ะวางระบบเอาไว้ก็คือล่าขยะครั้งใหญ่เนี่ยจะเป็นการล่าพวกสัตว์เอาเข้ามาเติมไว้ในบ้านอ่ะ อันนี้เกมมันเอาออกไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ บางครั้งมันอาจจะคล้ายๆกันก็ได้นะ จริงๆผมมีฮะ เอ้า เป็ดเหลืองมาอยู่ตรงนี้ตัวนึงด้วย จริงๆผมมีเนี่ยเจ้าตัวนี้ เห็นไหมเป็นผู้นำห้าเนาะ มันจะกัดทั้งหมดเอ่อสิบห้า แต่ว่ามันไม่มีอย่างอื่นเลยเห็นไหม อย่างอื่นไม่ค่อยดีเลยผมเลยใช้เจ้าตัวนี้เพราะว่าจะได้มี โอกาสหาไอเทมหายากอะ แต่จากใจเลยผมอยากได้ตัวนี้แน่ๆเลย น้องเหมียวเนี่ยแล้วดูดิ กัดแรง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้ว่าแรงขนาดไหนครับ ยังให้ข้อมูลไม่ได้นะสำหรับเรื่องนี้ เอาว่าไง จอริเออร์ วันนี้สายรุ้งดูงดงามไม่เบาเลยนะว่าไหม ยังไม่เห็นเหรอมองขึ้นไปบนฟ้าสิ เร็วเข้ามันจะหายไป ไปยังตำแหน่งของสายรุ้งนะครับ อ่า สายรุ้งเหรอ อ้าว กำแล้ว ผมลืมดิ หัวเจ้าบอดก็ทำสวยนะ มันเหมือนรายละเอียดทุกอย่างอะ ดูดีขึ้นครับ ผมลองเปิด หกสิบ frame rate แล้วนะ ยิ่งเนียนตากว่านี้อีก แต่กลัวว่าอัดแล้วมันจะกระตุกอะ ช่วงมันปรับมาแรกๆมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ อ่ะ ไป เวลาลำบากก็ค่อยย่อยนะ ช่วงนี้ของเต็มบ้านอยู่ สายลุงใช่ไหม สายลุง สายลุง นี่เอาวันนี้แล้วกัน ล้างหน่อย หืม เฮ้ย สวยนะ ดูดิ แต่เดี๋ยวผมขอแวะไปตรงนี้ก่อนนะ สวยอะ ขอยิงเลยแล้วกันครับ ไม่เสียเวลาแล้ว เกือบครึ่งกระบอกนะ อ่ะ มาให้อะไรบ้างเพื่อน อืม อืม เจริญเพื่อนเอ้ย ปล้นรายวันถิ่นฐานสองก็ได้แล้วมั้ง โอเคครับ สายลุงเกิดที่สันเขาหินปูนเนาะ เดี๋ยวลองซูมหน่อย อืม สวยอยู่ครับ อืม ตามหาร่องรอยของสายรุ้งนะครับ โอ้โห ดูภาพดิ คืออย่าไปคิดถึงประมาณว่าจะต้องเหมือน เอ่อ เกมที่สร้างบ้านได้อะ ที่ผมเพิ่งเล่นอะ เพราะว่าระบบภาพมัน โอ้ จอมโลภเหรอ เอาเลยไหมล่ะ ขอหาเนื้อแป๊บนึงนะครับ เฮ้ย รู้แบบนี้ผมเอา เอ่อ สกินโมเดล นักล่ากวางมาดีกว่า ก็สำหรับคนที่บูลลี่นะ ผมก็ปลดแบนให้แล้วนะ เขาอะประมาณว่าในคลิปที่ผมเคยบอกอะว่ามันมีความลับในเกมอยู่นะ ในการใช้ skin รถ skin ชุดแต่งตัวอะไรพวกนี้ ผมบอกตรงนะ เกมเขาปรับเรื่อยๆครับ ดังนั้นบางอย่างเกมเขาก็เอาออกครับ และปัจจุบันนี้เกมเขาก็เอากลับเข้ามาแล้วนะ ก็คือลูกหมาฮัสกี้ครับ เดี๋ยวออก map เดี๋ยวผมเปิดให้คุณดูแล้วกัน ยังคงคอมเมนต์ได้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมปลดแบนให้คุณแล้ว แต่ขออย่างเดียวอย่าหยาบคายเหมือนในอดีตเนาะ อืม ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว ค่อยสาดกันตอนนั้นแล้วกัน อย่าเพิ่งสาดตั้งแต่แรก ฮะ เฮ้ย ให้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห แล้วนี่ถ้าคนที่มี ฝาสะสมเอาไว้แล้วก็สบายเลยดิ กิจกรรมเนี้ย อ่ะอ่ะ ขอให้ไปที่ปั๊มน้ำมันครับ ก็นี่นะครับ ป่าดำหมอกหนาเห็นไหม เนี่ย ลูกหมาฮัสกี้ปุกปุยและอยู่ไม่สุข มีโอกาสเกิดเพื่อนแท้และติดตามเจ้าของไปทุกแห่งหนนะครับ เกมเขาเอากลับมาแล้วนะ ตรงนี้ก็มีนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกเชฟเพิร์ด อืม ส่วนบ่อปลาผมยังไม่ได้ไปเลยนะ ไม่รู้ว่าให้แลกของได้เหมือนในอดีตไหม หรือว่าทุกอย่างนะครับ เขาเอามารวมอยู่ตรงนี้ อันเนี้ยผมพูดตรงๆนะ เป็นจุดที่ผมใช้สะสมอาวุธ อาวุธประชิดอะ แต่ในเมื่อเกมเขาเอาออกก็ไม่ต้องไปอะครับ เสียเวลาครับ อ่ะ ไป ไปต่อที่ปั๊มน้ำมันตาม quest ดีกว่าครับ คุยกับจอริเออร์นะครับ โอเค ยังยกล้อได้นะในนี้ เนี่ยผมอยากได้อันเนี้ย โมเดลพังเนาะ แล้วก็ตัวนี้ วินาศกรรม รู้ไหมทำไมผมอยากได้ สามล้อพ่วงข้างอะ ผมอยากลองเอาไปยกล้อข้างดู <laughs> โคตรมีสาระเลยนะ เอาไว้ในจอริเออร์ อืม กว่าคุณจะมา ฉันคิดว่าฉันคงผมงอกก่อน มีฝาขวดเยอะเหรอ ใส่เข้าไปใน slot machine สิ อ๋อ เล่น slot machine ร้อยหนึ่งนะครับ เอาไป ครบแล้วนะ อืม ขอก่อนครับ เรียกสายลุงกลับมา เรียกไงอะเพื่อน อืม คุณรอสายลุงมาสักพักแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันเอากลับมาได้นะ ก็เอาดิ ฝนอาจจะหยุดในเร็วๆนี้ สายรุ้งจะปรากฏขึ้นหลังจากนั้น อยากเห็นสายรุ้งไหม ครั้งแรกเรียกมาฟรีได้นะ เอาจัดมาเพื่อน ฮะ ค่า ค่าจอมโลภ แล้ว แล้วเมื่อกี้เพิ่ง เพิ่งทุบแล้วยิงมันไปเนี่ย ต้องไปอีกรอบเหรอ หวังว่ามันจะเกิดอีกนะ เพราะ ผมเล่นมันไปแล้วอ่ะ เอ่อ มีอะไรบ้างอะ เออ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 ผมไม่ซื้อ ผมไม่ซื้อ ผมไม่ใช่สายเติมนะ เออ ค่าจอมโลภ อ๋อ เฮ้ย อย่างนี้สนุกดิ มันสุ่ม drop อะ ใครจะไปรู้ว่าจอมโลภตัวนี้อาจจะ drop สักสองสามร้อยฝาก็ได้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ นั่นไงเห็นไหม ผมได้มาสิบสี่แล้ว อาจจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งในบ้านอ่ะ ผมเดานะ ใช้โคตรเยอะ โอ้ พลาดเลยผม น่าจะเอาโมเดลนักล่ากวางมา ล่าพอประมาณเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน นี่ไง เออ ไม่รู้มันจะทำอะไรนะ อ๋อ ร้อยสามสิบแปดเหมือนเดิมครับ หืม สายลุงจะปรากฏขึ้นในเร็วๆนี้ โอ้โห เอ้ย ความสนุกผมหายไปเลยอ่ะ ก็คือเอาง่ายๆนะ มันจะเกิดทุกประมาณสองชั่วโมงอ่ะ งานการไม่ต้องทำเลย โอ้ยตายแล้วแย่เลยอย่างเงี้ย โต๊ะตั้งป้ายบูชาพ่อผมอะเสร็จแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้ก็คือเริ่มทำการแปลสภาพไม้อะในการซ่อมเรือ ไม้ที่ซื้อมากองนั้นก็ประมาณสามหมื่นนิดๆอะ ไม้แพงครับช่วงนี้ อืม แย่ว่ะ คลิปผมก็ไม่ใช่ว่าสร้างรายได้ได้ด้วย เราก็ต้องทำงานนะทำมาหากินไป หาเงินมาซ่อมเรืออะไรด้วย แย่แย่อย่างนี้ เดี๋ยวอีกประมาณสองชั่วโมงมันน่าจะสุ่มอ่ะ ผมเดานะ อาจจะไปใครมา มันอาจจะสุ่มแล้วครับ น่าจะจบแค่นี้ใช่ไหม อืม ผมว่าใช่เลยเนี่ย มันเขียนไง ไล่ล่าเล็บพระคอน อีกหนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาที ก็ตามที่ผมคิดอะเดาเอาไว้ว่าน่าจะสองชั่วโมงเกิดผลหนึ่งเนาะ โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย สะสมฝาดีไหม จนเอ่อวันสุดท้ายอะ แล้วเราค่อยหมุนทีเดียว เพราะว่าถ้าเก็บเอาไว้เยอะๆ ผมว่ามันมีลุ้นกว่าไง หมุนทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด มันทำให้เราแบบรู้สึกร้อนรนนะนะ อืม นั่นไง <laughs> โอ้โห จอริเออร์ ในหนวดทองแดง สามสิบห้าเหรียญทองอ่ะ เพื่อเอ่อ ไปเอาฝาทั้งหมดเท่าไหร่ ร้อยสามสิบหก หรือ ร้อยสามสิบแปด ฝา ผมว่ารอดีกว่านะ สองชั่วโมงค่อยมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง ผมก็คงไม่ถ่ายแล้ว อาจจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนวันสุดท้ายอ่ะ อีกกี่วันเอ่ย อืม ก็ตีว่าอีกห้าวันใช่ไหมไอ้นี่สิบแปดชั่วไอ้นี่สิบเจ็ดชั่วโมง เอาตีว่าอีกหกรอบไม่ต้องหลับต้องนอน หกรอบ บวกกับอีกหกสิบนะเพราะว่าห้าถูกต้องไหมสิบสองห้าหกสิบเออ หกสิบหกรอบที่สายรุ้งมันจะเกิดนะ ไม่รู้ว่ารอบต่อไปมันจะเพิ่มระยะเวลาไหม เออ เอาเวลาไหนเล่นวะเนี่ย จะทันไหมอะอย่างนี้ ทำมาหากินดีกว่าครับให้เกมเป็นเกมเนอะอย่าเล่นเกมจนกระทบกับชีวิตจริง อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับสวัสดีครับ